ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็ไม่ได้กลับมาทำคลิปค่อนข้างนานแล้ว ก็เกือบ30วันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็แทบไม่ได้แตะ ROV เลยนะครับผมก็เพิ่งไปได้ skin ใหม่มานะ เป็น skin วีล่านะครับผม เป็น skin แจกฟรีนะครับผมนี่โอ้โห ดูซะก่อนนี่ เป็น skin แจกฟรีที่แบบดูราคาแพงสุดๆเลยเอาจริง ในสายตาผมเป็น skin แจกฟรีที่ราคาแพงมาก คือมันสวยมากอะเข้าใจปะเดี๋ยวเราจะไปทดลองในโหมด rank นะครับผม อันนี้ก็ re-rank มาก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม ไปกดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นวีล่านะครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่ X กับจูจูสึไคเซ็นที่เรียบร้อย ใครที่กำลังรออยู่ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมสำหรับ กิจกรรมจูจูสึไคเซ็นเนาะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยังไงอะเอ้ย ขอกลางครับพี่ ขอกลาง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแย่งตำแหน่งเขาเอ้ย เขาให้ว่ะ เชี่ยใจโคตรดีเลยพี่ เอ้ย ผมไม่เคยเจอใครใจดีเท่าพี่มาก่อนเลยอะ เฮ้ยประวัติศาสตร์โลก ตัวที่เราจะแบนเป็นพวกตัวล้วงแล้วกันเนาะ ตัวอะไรดีวะ เฮ้ย ไบรอน ตอนนี้ ไบรอนน่ากลัวมากบอกเลย ไบรอนอยู่ไหน ไบรอน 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 มึงอยู่ไหน ไหนวะ นี่ แถมถูก buff มาด้วยนะครับผม ไบรอน ถูก buff มา buff สโกงเลย เอาจริง แถม skin ยูจิไบรอนโคตรสวย เอฟเฟกต์โคตรเวอร์ ผมบอกงี้เลย ตัวที่เราจะเล่นเป็นวีล่านะครับผม พี่ขอวีล่าได้ปะ ผมขอวีล่าได้ปะพี่ ขอวีล่าได้ปะ ให้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมหรือเปล่านะครับผม เขาไม่ให้ว่ะ ฝั่งนี้ดีแลกหรือเปล่า โอ้โห เอาเป็นดีแลกมาซะด้วย ตีมี่มานะครับผม ป่าเป็นอ้อยนะผม carry เป็นเอลสุนะผม ทีมต้องการแทง ซานี้เขาเป็นป่านะ คิดว่าน่าจะใช่นะผม ตัวต่อไปที่เขาจะเอามาคือตัวอะไรกัน แวร์หรอ เฮ้ย พี่แกนี่ damage ต้นเกมนี่โคตรแรง มาแล้วกดวีล่ามาเลยนี่ดู แถมผมก็ได้ค่ามาแล้วนะผมนี่ skin ค่า สวยมาก เอ้ย เราเอามาเป็นแก๊ก แก๊กหลุดแล้วก็หยิบแก๊ก very good เพื่อนรักเลยเจองี้ สก่อน ออฟดีๆหน่อยครับ ไหนว่าออฟ very good แล้วสลับกับใครไม่ได้ด้วยนะ มีแท่น warp แล้วเว้ย อัพ skill 2มาทำไมครับเนี่ย อัพผิด skill ผมนึกว่าเล่นนาคอจะอัพ skill 2เพื่ออะไรครับ โอ้ยเขา ดูตีลังกาโชว์ตีลังกาโชว์ เข้าไปดิเข้าไปดิ ตีมี่วะ นอนโคตรน่ารักเลย โอ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นเมื่อกี้ปะ เดี๋ยวคอยดูนะมันจะเป็นแมวนะนี่ดูดิ ผมเมื่อกี้มองไม่ทันแต่สวยมากน่ารักมากเมื่อกี้ผมเห็นเป็นแมวนะ ใช่ดิเขาบ้ามันขาย skin เฮ้ยมันกันทุกอย่างเลยอ่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
โล่อะเมื่อกี้ผมไม่ได้มองอ่ะ ulti เขาเป็นอะไรอ่ะมันจะลำแสงที่ค่าดวงตูดไง นี่ไง ไม่ได้แก่หรอกกูสวยเพื่อน แต่ว่ามันสวยมากนะเมื่อกี้ ตีมียังไหน โอ้ย โอ้เจ็บจริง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 โอ้โห แล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่ flicker วะตอนที่ตีมี่กำลังวิ่งเข้ามา พลาดไปนะ สวัสดีครับหล่อโอ้ย ถ้าผมเล่น ไม่ถูกใจเมนวีล่าผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งวีล่าเนาะแต่เมื่อกี้ combo ทีเดียวเกือบหลับแต่กลับมาได้นะดีแลกอะ แล้วคือเราใช่ว่าเราจะฆ่าเขาได้ง่ายๆนะผม เห็นไหมมันมี mana เป็นเลือดนะ อะไรอะไร
กวนตีนขมับแม่ง
อะไร เอลสู่ขอบแม่นๆ โอ้โหตามึงเขหรือเปล่า พี่แกตาเขอะ เฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษเฮ้ยแต่เราเก็บหม้อทอดมาได้นะครับผม สลาฟหรอ เราจะไม่อยากเราจะไม่ค่อยไล่เขานะ <laughs> จะโดนแก๊งไม่เอาดีกว่าไม่คุ้ม แต่ skill โคตรน่ารักอะเหมือนแบบแมววิ่งไปอะเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าใครแบบมองทันก็ฝากบอกผมด้วยนะผมตา ไม่ค่อยดีเลย เออ โคตรแรง เข้ามาดิ เฮ้ยแล้วจังหวะนี้อ้อยผมโหนสลิงเข้าไปได้แล้วบูมสติ๊ก เข้ามาดิครับแรงมาก skill หนึ่งก็1,000แล้วว่าคิดดู แรงขนาดไหน เฮ้ยซานิอย่าทำอะไรเพื่อนของผมนี่ไงลาดแม่งเลย <laughs> นี่ไงตีเข้าไปผมไม่มี skill ผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่มี skill เออทำได้แล้วเว้ย เมื่อคุณไม่มี skill โอ้ double kill เฉย what the fuck เอ้ามันจะว่าเฮ้ยโคตรแย่เลยว่ะไปร้านคนอื่นเขาว่าผมอะ อ้อยฟาร์มไปเพื่อนเดี๋ยวตีให้ <coughs> อ้อยเอาเป็นมังกร เดี๋ยวผมต้องไปการดีแลกให้เขาละ อ้อยพร้อมโหนไหม <coughs> skill โคตรสวยเลยอะอะไรอะ เฮ้ยครับแล้วก็ปี้ เยี่ยแบบนี้ดิ โยนเช็ค เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน อ้อยมาเร็วอ้อยจังหวะนี้อ้อยโหดอ้อยกระโดดสวยอ้อยกูรอกันแล้วเพื่อนเอาเลยขอแม่นๆครั้งนี้ขอแม่นๆเอ้ยโอ้โหทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเพื่อนโอ้โหวิ่งให้ตั้งนาน <coughs> ถ้าเสียงเป็นไรเนี่ย เอ้าโดนอะไรมาวะเนี่ย
ไอ้สัส
โอ้โอ้โอ้
สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาครากเก้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
ได้เพื่อนเอาดิ สวย สวยมากช็อตนี้ จบเลยไหมขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะนี่ไงเรียบร้อยวาร์ปโชว์เลย <laughs> โคตรสวยครับท่านผู้ชมเป็น skin ที่สวยมากๆนะครับผมดูซิว่าใครจะ MVP ไม่น่าใช่ผมหรอกผมว่าอ้อย MVP เชื่อดิ อันนี้ก็เล่นวิลล่าเป็นตาแรกเลยนะ อุ้ยเทล MVP ตอนนี้ก็ทำ damage ไปทั้งหมด 19% นะครับผม damage ไป 70,000 นะอาจจะไม่ค่อยได้แบบกดอันนี้บ้าง อันนี้มันไม่ค่อยยืดเยื้อนะถ้ายืดเยื้อนะ late game นี่ damage ขึ้นแสนอะเป็นแสนแสนแสนเลยอะ นั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมใครที่อยากจะมาตำนะผมเป็น skin ยูจินะครับผมตอนนี้ skin โกโจยังไม่มานะครับผมก็ลองไปก่อนเนาะนั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ